Oh, yeah. Ah, na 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 na. Yeah. Ah. ไม่โทษเธอต้องโทษฉันมันผิดที่ฉันคนเดียวไม่โทษใครต้องโทษฉันมันผิดที่การกระทำที่ผ่านมาเธอเป็นไม่แค่มีแต่แค่ตัวเองไม่เห็นใจทำยังไม่แลเพราะเอาแต่ใจตัวเองไม่โทษเธอต้องโทษฉันมันผิดที่ฉันคนเดียวไม่โทษใครต้องโทษฉันมันผิดที่การกระทำที่ผ่านมาเธอมันไม่แค่มีแต่แค่ตัวเองไม่เห็นใจทำยังไม่แลเพราะเอาแต่ใจตัวเองรักมันคืออะไรจนป่านนี้ไม่มีคำอธิบายรักจะเป็นกุหลาบสีแดงแต่ไม่มีคำบรรยาย Just wanted to say that my heart is now empty. The day that you left me, I don't feel like myself. I'm not trying to hold you back 'cause I know you wanna be free. I don't wanna be selfish. ให้ไปตามทางเธอน่าจะดี Tried so many times thinking that I can win you back. Girl, you're always on my mind like 7-Eleven, 24/7. It's not that I lock my feelings, letting no women in my life. No, it's that I'm not ready to make a commitment 'cause I'm not ready for sure. Yeah, sincerity is my middle name. Popularity may mean a bad way. I'm not a player, but I'm a real lover. I bet you can't find another man who is even better. Yeah. โทษฉันมันผิดที่ฉันคนเดียวไม่โทษใครต้องโทษฉันมันผิดที่การกระทำที่ผ่านมาเธอเป็นไม่แค่มีแต่แค่ตัวเองไม่เห็นใจทำยังไม่แลเพราะเอาแต่ใจตัวเอง You know that when you came into my life, girl, I feel the clouds just turn into bright skies. I'm not BSing, no, too easy to fake that now. ชีวิตฉันแปรเปลี่ยนทำให้ฉันได้เปลี่ยนแปลง จะมีมลพิษจะได้อยู่ไกลๆอากาศมันฟอกเองตั้งแต่มีเธอท้องฟ้าก็ดูสดใสทุกวันเรามีกันและมีกุหลาบมาโปรยตามทาง Can I get an hallelujah ที่ได้มารักคนแบบเธอถึงปัจจุบันจะไม่เหมือนเดิมคำว่าเพื่อนมันไม่เคยจางหายอยู่แบบนี้ก็สบายใจแล้วแค่เรายังมีกันก็ไม่ต้องการอะไรอีก Yeah. ไม่โทษเธอต้องโทษฉันมันผิดที่ฉันคนเดียวไม่โทษใครต้องโทษฉันมันผิดที่การกระทำที่ผ่านมาเธอเป็นไม่แค่มีแต่แค่ตัวเง ไม่เห็นใจทำยังไม่แลเพราะเอาแต่ใจตัวเอง ไม่โทษเธอต้องโทษฉันมันผิดที่ฉันคนเดียว ไม่โทษใครต้องโทษฉันมันผิดที่การกระทำที่ผ่านมาแต่มันไม่แค่มีแต่แค่ตัวเอง ไม่เห็นใจทำยังไม่แลเพราะเอาแต่ใจตัวเอง